ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสครับได้รับชุดคิด 60 มิลนะครับของตัวAll New NMAX นะครับเอามาทดสอบนะก็ ที่ชุดคิดจริงๆที่ให้มาจริงๆก็จะมีแค่ตัวเสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบนะครับแล้วก็พวกแหวนพวกสลักต่างๆแต่ที่ผมขอจากทาง HiSpeed เพิ่มนะครับก็จะมีเรื่องของตัว หัวฉีดนะครับหัวฉีดใหม่ ก็จะเป็น160 cc นะครับผมที่ ตีตาไว้ที่ตัวหัวฉีดนะครับผม ก็ลูกก็จะเป็นลูก 60 มิลนะครับ เป็นไซส์นี้ ก็เดี๋ยวมาลองชุด 60 กันก่อนแล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงหรือว่าถ้าเกิดยังแบบ ไม่ถึงใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดจะอัพเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนตัวนะครับรีวิวนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องของตัว Top Speed นะครับเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของการดันโลเท่าไหร่นะครับแต่ที่อยากได้นะครับก็คือเรื่องของพละกำลังที่เอาไว้สำหรับดันดอยสายดันดอยหรือว่าเวลาเล่นโค้งแล้วก็ให้แบบเวลาออกโค้งเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างจะกระแทกนะครับผมก็เลยจะ เน้นในเรื่องของพละกำลังมากกว่าเรื่องของความเร็วนะครับถ้าเป็นเรื่องของความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครไปไล่กันเองนะครับว่าอยากได้แบบไหนก็ไปไล่ข้างเองอะไรเองอะไรแล้วกันนะครับแต่อันนี้จะทดสอบเรื่องของตัวชุดคิดว่าให้พละกำลังที่ต่างจากเดิมมากขนาดไหนนะครับผมก็ตัวนี้ทาง HiSpeed ให้แคมมาตัวหนึ่ง แต่อันนี้คือยังไม่แน่ใจนะครับเท่าที่ดูคือมันจะคล้ายกับของตัว NMAX ตัวเดิมซึ่งอาจจะต้องมีการดัดแปลงหรือว่าอะไรแต่ตอนนี้คือจะยังไม่ลองเรื่องของแคมแล้วกันจะลองแค่เรื่องของ ชุดคิดพวกนี้นะครับก็จะมีชุดเสื้อสูบลูกสูบหัวฉีด นะครับผมที่จะลองในเซตนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามารื้อรถแล้วก็ ประกอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ก็วันนี้ก็มาอาศัยช่างแนทนะครับผมช่างแนทมอเตอร์ครับเชียงใหม่เพื่อรื้อแล้วก็ประกอบในครั้งนี้ครับ
Everybody get your fucking hands up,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  hands up.
จากที่ได้ลองใส่ตัว ชุดคิทนะครับของ HiSpeed ลูก 60 มิลนะครับผมก็ run-in มาได้สักประมาณสัก 100-200 โลแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไป ลองขี่เก็บ feel ในการขี่เที่ยวดูนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไป เล่นโค้งว่างเอาไป ขึ้นเขาบ้างนะครับเพื่อให้ ดูว่าสไตล์ที่เราขี่เนี่ยเวลาออกทริปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผม โอเค ก็เซตหน้าไว้ให้มันเห็นเรือนไมล์สักนิดนึงเพื่อบางทีอาจจะได้ดูพวกอัตราเร่งนะครับผมแต่ก็ต้องบอกนะครับว่า ผมไม่ใช่เป็นสายดันโลนะครับ คือ จะไม่ได้เน้นเรื่องของ top speed เป็นหลักผมจะดูองค์รวมของการขับขี่ของตัวเองมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาใส่ลูก60มิลมาเนี่ยมัน ดันดอยดีไหมหรือว่าตอบสนองในเรื่องของการเข้าโค้งไปไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้ก็9โมงกว่า9โมงครึ่งอากาศกำลังดีครับพอ ไม่ร้อนมากนะครับไม่ร้อนจัดมาก ขี่ร้อนๆมาเยอะแล้ววันนี้ไปเช้าๆหน่อย ตอนนี้เพิ่งสตาร์ทออกจากบ้านมา อาจจะ รอให้ความร้อนขึ้นสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จะได้ ค่อย ลองอัดดูนะครับผม จากที่เปลี่ยนมาตั้งแต่แรกๆนะครับสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ เสียงเครื่องนะครับเงียบเหมือนรถเดิมปกติครับไม่มีปัญหาแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยความร้อนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของตัวรถเลยครับก็คือจะอยู่ในช่วง4 ขีดถ้าเวลาแบบใช้งานทั่วไปนะครับแต่มันจะมีบางช่วงที่ผมมีความรู้สึกว่าความร้อนมันลดลงครับคือถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องเดิมเนี่ยเวลาขี่เนี่ย ถ้ามันขึ้นมา4 ขีดแล้วเราขี่รันยาวไปเรื่อยครับมันจะคงค้างอยู่ที่4 ขีดตลอดมันจะไม่ค่อยลดครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว60เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงที่มันจะลดลงมา3 ขีดความร้อนมันจะลดลงมาอยู่ที่3 ขีดก็ยังตอนนี้ก็เลยแบบลองจับอาการดูว่า มันจะมีเกินไปเกิน4 ขีดไหมนะครับแต่เท่าที่ลองมาคร่าวๆประมาณ200 โลเนี่ยก็ ไม่มีอาการนะครับ ไม่มีอาการเกินเข้าไป5ขีด ก็อยู่ที่ แม็กซ์สุดก็อยู่ที่4ขีดเหมือนกับรถเดิมครับ เนี่ยครับขี่ไปมันก็ลดลงมาเหลือ3ขีดนะครับ คือถ้าเกิดเป็นตอนที่เป็นเครื่องเดิมเนี่ยถ้ามันขึ้นไป4ขีด มันแทบจะไม่ลงมา3ขีดนะครับเนี่ยตอนนี้ความร้อนลงมาอยู่ที่3ขีดละ อัตราเร่งครับ อัตราเร่งคือ ต้องบอกเลยครับว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เวลาผมซ้อน2เนี่ยครับ อัตราเร่งมันเท่าๆกับรถเดิมๆที่แบบขี่คนเดียวเลยครับ ก็คือมันได้กำลังที่เพิ่มขึ้น มันก็เลยน่าจะแบบสามารถรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ต้องค่อยๆวอร์มมาก่อนครับ ตอนนี้นะครับก็ มาวิ่งในเส้นเขาบ้างนะครับ เส้นที่จะมีการขึ้นลงเขาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ผมใช้ออกทริปประจำนะครับ แล้วก็ เป็นการเซตที่อยากจะได้รถเนี่ยเพื่อให้มาวิ่งเส้นประมาณเนี้ยโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้เน้นเป็นสายดันโลที่เราเอาไว้ไปเน้น top speed นะครับ ก็จากที่ขี่มาเมื่อกี้ครับลอง ยันยืนพื้นมาที่120 120กว่าอะไรเงี้ยครับคือลองยันมายาวๆดูก็พบว่าความร้อนก็ไม่ได้ เพิ่มขึ้นนะครับ ความร้อนก็ยังอยู่4ขีดเหมือนปกตินะครับ ก็แปลว่าสำหรับชุดคิท60เนี่ยคือหมดปัญหาเรื่องของ ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
Everybody get your hands up.
ใครไม่ชินทางเส้นนี้ก็ ต้องระวังกันหน่อยครับ เพราะว่าโค้งลับตาเยอะครับ แวะกินกาแฟที่นี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา สรุปให้ฟังนะครับว่าจากการใช้งาน ตัว ชุดคิดนะครับของ HiSpeed ลูก 60 มิลเนี่ยพอ ใส่แล้วแล้วก็จากการใช้งานเนี่ยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ไปนั่งสรุปให้ฟังครับน่าจะได้ ผลจากการใช้งานพอสมควรละ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกินกาแฟนะครับ นี่ร้านนี่ ครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับก็ใช้งานได้สักระยะหนึ่งแล้วก็มานำมาออกทริปในเส้นทางประมาณที่ ผมเนี่ยจะต้องได้ออกทริปเป็นประจำนะครับก็คือเส้นทางที่เน้นเรื่องของการขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ การเล่นโค้งนะครับผมก็สำหรับตัวชุดคิดที่ใส่เป็นของ HiSpeed นะครับลูก 60 มิลนะครับผมแล้วก็ ก็จะได้ชุดหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีด 160 cc ที่ติดมาให้นะครับตอนนี้ก็ใส่ไปอยู่ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละ ที่ชุดคิดที่ผมใส่เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้นะครับก็คือเรื่องของกำลังรถนะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเราได้เรื่องของกำลังมาแล้วเนี่ยเวลาเราไล่ต่ออย่างอื่นอย่างเช่นไปไล่ข้างไล่เม็ดหรือว่าไล่อะไรก็แล้วแต่นะมันจะทำได้ง่ายขึ้นครับของผมเนี่ยคือต้องการเน้นในเรื่องของกำลังในการไต่ขึ้นดอยหรือว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยแล้วก็แบบจะออกโค้งเนี่ยเวลากระแทกคันเร่งเนี่ยมันต้อง สั่งได้ดั่งใจมันจะดีที่สุดครับคือจะมา เหมือนแบบสายดันโลแบบ หมอบไปยาวๆเนี่ยอันนั้นไม่ใช่สไตล์ผมนะครับผมก็เลย ตอนนี้จากที่ลองเทสดูทั้ง การขับขี่ในเมืองนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ขึ้นมาบนเขาละลองขับขี่ขึ้นบนเขามาพอสมควรละก็รู้ feel พอสมควรละสิ่งที่ได้เราต้องบอกว่าเวลาเรา up CC ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ได้มันคืออะไรขึ้นมันก็จะได้กำลังของรถที่เพิ่มมากขึ้นหลังจากนั้นกำลังที่เราได้เนี่ยมันส่งผลอะไรมันส่งผลให้อัตราเร่งเนี่ยทำให้ดีขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เปิดคันเร่งเวลาออกตัวหรือว่าการกระแทกคันเร่งเวลาที่จะเร่งแซงครับคือมันมาได้ทันใจกว่ารถเดิมแน่นอนอย่างเห็นได้ชัดอย่างของผมเนี่ย มีความรู้สึกว่าถ้าเกิด ซ้อน2แล้วก็ขี่เนี่ยมันมี feeling ที่เหมือนกับรถเดิมที่ขี่คนเดียว อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ ก็ซ้อน2ก็อยู่ที่ประมาณ110ถึง120กิโลครับประมาณนี้ก็ได้ feeling ที่เหมือนกับเราขี่คนเดียวที่ประมาณ70กิโล แล้วก็ในเรื่องของ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมมีความรู้สึกนะคือ ผมเติมเต็มถัง2ถังแล้วที่แบบลองกับรถคันนี้นะครับ มีความรู้สึกว่า พอเวลาเราอัพซีซีเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันส่งผลให้การขับขี่ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย มันมีความประหยัดขึ้นสำหรับผมนะเพราะผม ลองขี่เนี่ยการประหยัดน้ำมันเนี่ยเยอะขึ้นไม่ใช่ผลจากหน้าจอนะครับ แต่เป็นผลจากการที่เราดูว่าเราวิ่งไปกี่โลแล้วเราเติมไปกี่ลิตรเนี่ยเอามาหารดูเนี่ยมันเท่าที่ลองถังล่าสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 44 กิโลลิตรในแบบที่ผมขี่ก็คืออาจจะมีแบบ ขี่เร็วบ้างขี่ช้าบ้างปนกันไปครับก็อยู่ที่ประมาณ 44 กิโลลิตรซึ่งเมื่อก่อนตอนที่เป็นรถเดิมเนี่ยขี่ feeling ประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนี้เลยจะอยู่ที่ช่วงประมาณ ไม่เกิน 40 โลลิตรครับจะอยู่ช่วงประมาณสัก 39 ประมาณนี้39 โลลิตร แล้วในเรื่องของการขับขี่บนเขาครับอันนี้การขับขี่บนเขาคือสิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือ เส้นเนี่ยผมเคยเอารถเดิมมาแล้วก็วันนี้เป็นลูก 60 ขี่ขึ้นมาอัตราเร่งมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับคือ เวลาขึ้นดอยเนี่ย เราจะเปิดคันเร่งน้อยลงกว่าเดิม ทุกที บางเนินเนี่ยบางทีอาจจะต้องเปิดแบบจนแทบจะสุดแต่ตัวนี้แบบเปิดมาผมว่า อัตราการเปิดคันเร่งเนี่ยน่าจะลดลงเยอะครับ10-20% ของการเปิดคันเร่งนะครับก็ถือว่ามีกำลังในการไต่ขึ้นมาเนี่ยได้ดีกว่าเดิมเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างเช่นการเล่นโค้งเนี่ยเวลาเราออกโค้งเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นรถเดิมเนี่ยบางทีเรา ผ่อนคันเร่งก่อนเข้าโค้งใช่ไหมเราเวลาเปิดคันเร่งออกโค้งเนี่ยถ้าเป็นรถเดิมเนี่ยบางทีผมเปิดจนสุดเลยเพื่อจะให้แบบมันออกโค้งเร็วๆแต่ถ้าเป็นชุด60เนี่ยเวลาเปิดคันเร่งเนี่ยเราเปิดน้อยลงกว่าเดิมครับมันให้อัตราการพุ่งตัวออกไปนอกโค้งเนี่ยพุ่งตัวไปนอกโค้งไม่ได้พุ่งออกโค้งเนี่ยทำไปได้ดีทีเดียวครับดีกว่าเดิมเยอะอย่างเห็นได้ชัดครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวนะครับผมผลที่ได้นะครับจาก ตัวชุดคิด 60 มิลของ HiSpeed ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนครับกลัวเรื่องประกันนะครับ ก็อย่าทำดีกว่าเน้นว่าอย่าทำดีกว่าเพราะ ถ้าเกิดเราทำเครื่องไปแล้วเนี่ยประกันน่าจะเรียบร้อยแล้วครับขาดนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับชุด คิด 60 มิลของ HiSpeed นะครับผมสำหรับสนนราคาก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณ 2,000 กว่า 3,000 น่าจะอยู่ช่วงประมาณนี้ครับเพราะว่านี้ทาง HiSpeed ส่งมาให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง HiSpeed มากครับที่ ส่งมาให้ผมลองนะเพื่อให้รู้ feeling ของการ อัพลูก 60 แล้วเนี่ยมันจะดันดอยได้ดีไหมหรือว่าทำได้ดีไหมกับการออกทริปในสไตล์ผมนะครับผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวการใช้งานจริงนะครับกับตัวชุดคิด 60 มิลของทาง HiSpeed นะครับผมก็ไว้เจอกันคราวหน้าครับว่าผมจะรีวิวอุปกรณ์สำหรับมอเตอร์ไซค์ตัวไหนนะครับผมก็วันนี้แค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยว ไว้ค่อยออกทริปยาวๆแล้วค่อยมีโอกาสมาเล่าต่อโอเคครับสวัสดีครับ
Everybody get your hands up.